เตรียมอุปกรณ์สักหน่อย สวัสดีครับผมทำกับข้าวทานอีกดีกว่าครับ วันนี้พิเศษนิดนึงครับ โชคดีเหลือเกิน เดินตลาดนครนายก ได้นี่มาครับ แตงอ่อนนะครับ เป็น แตงอ่อน เวลาเลือกซื้อดีๆนะครับ อาจจะไปเจอบวบเข้านะครับ ลูกจะคล้ายๆกัน แตงอ่อนนั้นทำแกงส้มอร่อยมากนะครับ วันนี้เราจะทำแกงเหลืองนะครับคือแกงส้มใต้ แกงเหลืองแตงอ่อนกับปลากระพงนะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีพริกแกงเหลืองนะครับ มีกะปิ ต้องมีนี่นะครับน้ำมะนาว ต้องมี น้ำมะขามเปียกนะครับ เอาละครับน้ำเริ่มเดือดแล้วผมเอาพริกแกงลงนะครับ ประมาณนี้เลยครับพริกแกงเหลือง อีกสักนิดนึงนะครับ ก็ประมาณ3ช้อนข้าว พูนๆเลยนะครับนี่เลย แกงใต้จะแตกต่างจากแกงภาคกลาง แกงภาคกลางนั้นเราจะต้มเนื้อปลานะครับ แล้วก็ตำลงไป เพื่อให้น้ำเข้มข้น นี่กะปิอัดไปเลยครับ3ช้อนเต็มเต็ม ละลายเครื่องแกงสักพักนึงครับละลายเครื่องแกงสักพักนึงเดี๋ยวมาดูกัน ผมนั้นจะทำอาหารขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับ กับขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราหามาได้ครับ อย่างเมื่อเช้านี้ออกจากสนามกอล์ฟ ออกมาก็แวะตลาดสดที่นครนายก เจอเนี่ยครับ แตงอ่อนหาทานยากมาก แกงผมว่าจะโบราณผมนี่ไม่ได้ทานมาหลายสิบปีแล้วเหมือนกันครับ เอาละครับแกงละลายแล้วก็เอาไปลงนะครับ อะไรจะดีเท่ามือ เขาสุกไม่ยากนะครับ แต่ก็ใช้เวลานิดนึง บางทีเราอาจจะใส่ปลาเป็นน้ำซุปก่อนก็ได้นะแต่ว่าวันนี้แตง ให้เวลาเขานิดนึงนะครับ ก็เลยต้อง เดี๋ยวค่อยใส่ปลาลงไปนะครับ เอาให้น้ำข้นเลยครับ ใช้เวลานิดนึงครับ ประมาณ 5-7 นาที ครับ น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้กลิ่นใช้ได้เลยหอมมาก หอมมาก ไฟอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ใส่ปลานะครับ ใส่อย่างทะนุถนอมสักนิดนึง ที่ทำคือพยายามจะเอาปลาเขาลงไปอยู่ ข้างล่างหน่อยนะครับ ล่างๆหน่อย โดนคอมเพลนเรื่องเสียงนะครับ ก็ สัปดาห์นี้จะกลับกรุงเทพไปซื้อไมโครโฟน ไม่ลอยละ ต้องปรับตัวนิดหนึ่ง ใส่ส้มแขกครับ ส้มแขก ใส่ก่อนเพื่อนเลย กลัวไม่เปรี้ยว เอาละครับ ผงปรุงรสนะครับ เอาละครับ และ คุ้นเคยกันดีนะครับ น้ำมะขามเปียกผมประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า รสชาติของมะขามเปียกนั้น จะเป็นตัวชูรสชั้นดีเลยนะครับ นะเราอยากให้แกงเหลืองนั้นเปรี้ยวแบบแหลมสักนิดนึง ก็น้ำมะนาวสิครับ นี่ครับปีนะครับ จะเติมผักลงไปเลย ขอให้ตาตลอดนิดนะครับ ตาตลอดนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมของรสน้ำแกงนะครับ นี่ใส่เพื่อให้หวาน ส่วนเรื่องเค็มไม่ต้องยุ่งนะครับ เพราะว่า มีทั้งกะปิทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ รอสักแป๊บนะครับ ให้ ลูกแตงอ่อนของเรานั้น นิ่มสักนิดหนึ่งนะครับ ชอบทานแบบไหนก็ตามใจเลยนะครับ ตามใจได้เลย ผมอยากให้ดูใกล้ๆอย่างเลยครับ นี่ครับ แกงเข้มข้นนะครับ พริกแกงดีกะปิดีก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกกับวัตถุดิบชั้นเยี่ยมนะครับ แต่สักพักหนึ่งครับต้มให้ครับ เอาละครับ แตง นุ่ม ปลาสุก น้ำแกงเข้มข้นจบข้าว ตักเสิร์ฟสิครับรออะไรนี่ ปลาแบบนี้เลยทีเดียว กลิ่นไม่ต้องห่วงครับกลิ่น ข้าวเอา ข้าวได้เลยนะครับน้ำแกง เรียบร้อยครับแกงเหลือง แกงส้มแตงอ่อนปลากระพงครับ